ว้าว
หายเจอค่ะมีเพียงลูกเดียว มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี อุ้ยเกือบ
เอามันเทน้ำข่อยออกติ นั่น
ตอดขวดแล้วได้มาดิยน้องอุ้มได้อีกแล้วค่ะ ไม่มีค่ะยายแปร จับนาน
นึกว่ามันเทน้ำข่อยออกลูกไหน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 และลูกไหน โอ้ย
ไม่มีค่ะ
โอ้ย โอ้ย ว้าวได้อีหลี มัว ได้บ่ว
ไม่มีค่ะ
ว้าวพี่แดงดีแท้
โอ้ย
โดนน้องอุ้มค่ะ วิ่อีกนิดเดียว ว้าวยายแปรมาแล้วนะ มาแล้วจะไม่โดนไม่โดน
โอ้ ยหนัวหนัว
ไม่ได้นะน้องอุ้มนะ พูด ไม่ได้ค่ะเอาให้ได้ อุ้ย
อย่าพามันล่มเวลาโยนขวดให้ยืนตรง
เออ ต้องยืนตรงอย่าพาขวดล้มนั่นเห็นบ่ยายแปรเห็นน่ะ
นั่น เห็นบ่ โอ้ว
มีไหมคะโบเบ๊
บ่จ้ะ โอ้
น้องอุ้มต้องฝึกอีกเยอะนะ
บ่เราเฮ็ดได้อยู่ตอนเราซ้อม
วีบอกว่าอย่าพาขวดล้มมายืนตรง นั่นเห็นบ่ยายแปรยืนตรง
อ้าว
ไม่ถูกค่ะไปต่อ
มันบ่แม่นแบบนั้นโอม นี่ โอ้ย เดี๋ยวแต่สิเฮ็ดไปเนาะ
เออก็ได้มาน้องอุ้ม
ฮบ โอ้ โอ้นั่นเห็นบ่ บัดย่ำโยนนี่สิโยนทางไหนก็โยนโลด
ไม่ได้โอ้ยากอยู่นะคะ ไปค่ะยายแปร ฮะ
โอ้ย
ตัวมีจับ
มีบ่วะโอ้บ่มี
น้องอุ้มตกใจไหม ไม่ได้ค่ะ โอ้
สั่งสิมาเล่นกับแม่ หมดแดง
ยอดสุดยอด ไม่มีค่ะ
โอ้ย ว้าว
ฝ่ายมันได้เด้อย่อยยังยากน่ะ มาแตกอีกตั้งหาก มายายแปร
อุ้มเอ้ย เอาออมให้ โอ้ มันเปลี่ยนขวดน้ำบ่วะย้ำข่อยไปหันหลังมันก็โยนบ่ได้
เชบนานละ โอ้
โอ้ยไม่มีค่ะ
เบ๊ะ
เอา
โอ้เกือบค่ะ เอาเบากว่านี้ เห็นไหมยายแปรทำมีน้ำหนัก
แล้วก็นักคือกันนักท้อง จักสินักใส่แน่เดี๋ยวนี้ย่างก็สิบ่ไหวแล้ว
โอเค ยายแปรเหมาเลยวันเนี้ย เกมนี้จะได้หรือเปล่า
โอ้ ย
แก่เด็กหน่อยซะเนาะ
โอ้ มาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อลูกเดียวจอด โบเบ๊
ได้บ่อุ้ม
ไม่มีค่ะ ขอเมาหมดนะคะ
เออเอารถ รุ่นนี้คอยบ่ย่านดอกเมาเบิดนั่น เอาก็เอา
โอ้
โอ้บ่มี เอาเอาคันสิเมาบ่ต้องสั่น เอา
สั่นสู้ค่ะ
เอาเอารถ
มีบ่ บ่มี เอาค่ะยายแปรเออเอาเลย ลูกเดียวจอดหรือเปล่า เฮ้ย
โอ้ย โอ้
ไม่ได้ค่ะ
ธรรมดาข่อยกับประสาทเสียอยู่ข่อยก็สิมาประสาทเสียอีกละพี่น้องเอ้ย ว้าว
ว้าว อุ้ยบ่ได้เอาให้ได้ค่ะ
ขอกันนะ
ว้าวได้เสย
อย่าว่า
เดี๋ยวว่า ไม่มีจ้ะโบเบะ เฮ้ยไม่แตกค่ะ โบ ลูกเดียวค่ะยายแปรต้องการแค่ลูกเดียว
ว้าวมัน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 เด็กๆคะมันมัน ว่าตะวันนี่ละมองข่อยสิบ่กล้าเยอะๆไอ้เจ้า
มายายแปร
สิบบาท เพิ่นสิเอาสิบบาท
มาครั้งที่หนึ่ง
ไปมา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  มารางวัลพันให้หน่อยห้าร้อยให้หน่อยยายแปรมาคนเดียวนะห้าร้อยจ้า
เบรกมาอยู่เบรกมาอยู่
ห้าสิบบาทค่ะ
โอเค น้อง
เออไม่ต้องหัวพี่สิบบาททายอยู่พี่
น้องอุ้มขาทำให้ยายแปรดูหน่อยนะ
โอเคค่ะ
มา
จะแปลดูนะคะแบงค์พันนะแบงค์ห้าร้อยค่ะ
มาจ้าจ้า
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่แต่แต่
สอง
ของเราอีหลียายแปร น้องอุ้มหมุนค่อยๆ
ค่อยเตี๋ย
ใช่ค่ะมา เอาให้ได้แต่
แต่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 
จอดจอด
ยังขวดแตกสักทีค่ะ